ได้แล้วครับ
แกะมาแกะครับ
อาจารย์สัญญาซาวด์นะครับ
เพิ่งส่งว่าฮอดมันมาเลยครับ
นี่
เพื่อนได้ด้วยครับ
บ่เป็นหยังครับผม
อันนี้ยังครับเนี่ยที่สั่งมาเนี่ย
ฮะ
อันนี้สั่งยังมาเนี่ย
อาจารย์สัญญาครับ
นั่นบ่
ครับ ผมให้อาจารย์สั่งครับผม
สั่งเอียเนาะ
<chuckles> สั่งเอียครับ
เอียมอนิเตอร์ handset
Ear monitor
ถ้าถึงเบาะนี่ขาดมือ
ขาดครับ
ขาดแล้วเนาะ
<chuckles> เฮ้ย <chuckles>
มันคือแพ็คมาดีเลยนะสมราคาอยู่เนาะ
สมราคา
แพ็คก่อนแพ็คนี่แหละผมว่า
อืม สิได้เอาลง
นี่สั้น
อั่น <coughs> YouTube ไว้
นี่สั้นแรกครับ
ให้พี่น้องเบิ่งพู้นเดะนี่
อันนี้สั้นแรกสั้นที่สอง
เป็น
นี่ใส่มือนี้เลยเนาะ
ใช้มื้อนี้ครับ
คือบ่ใส่ปีหน้าเพิ่นครับมันสิเก่าเด้อ
อย่าฟ้าวแกะซั้น
เก็บคือบ่เก็บไปใส่ปีหน้า
อย่าฟ้าวแกะซั้น
มันสิเก่า
เอา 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 ทด ทดสอบเบิ่ง ทดสอบเบิ่ง
แม่นบ่
ทดสอบเบิ่ง เป็นตาไป ไปไสมาไส อั่น คือเป็นตาได้ เป็นตาหิ้วยากแท้ มันคือบ่คือ อั่น ตัวน้อยน้อยนี่ ตัดสินใจถูกบ่นี่ ซื้อ ear ใหม่พี่น้อง อาจารย์สัญญาเลาหาให้ <coughs> หัวไมค์ก็ได้มาใหม่แล้ว มื้อนี้เอา ear มาใหม่ครับ
โอ้ครับยี่ห้อแท้ๆ
Ear monitor
ชัวร์ครับ
ชัวร์ครับ ชัวร์
นี่สแกนรับประกันได้นี่
อันนี้คือสแกนรับประกันหนึ่งปีบ่นี่
แต่จะแม่นปีเพราะเขาจ่ายตังค์ไปแล้วประกัน
สามเดือน
อืม
รับประกันฟรีสามเดือน อันนี้ราคา
แต่เฮาปกติมันราคาห้าหมื่นห้าหมื่นกว่าบาทครับปันเฮาได้ช่วงโปรวันที่สี่เดือนสี่เขาได้เขาได้เป็นจัดโปรพอดีมันก็ตก
ได้สามหมื่น สามหมื่นเก้า
สามหมื่นสี่ละ
สามหมื่นเก้าพู้นน่ะ
ใช่นะครับ
เกือบสี่หมื่น
ครับเป็นสี่ครับ
สามหมื่นสี่บ่ สี่หรือเก้า
สาม สามหมื่นสี่หัวไม้เป็นเบอร์สี่หมื่นพอดี
โอ้เออ
ล้มล้มหัวไม้
โอ้มันรวมหัวไมค์ อันนี้สามหมื่นสี่ อุปกรณ์ครับ
เปิดอุปกรณ์อันนี้ถุงใส่
อิหยังนั่น โอ
อันนี้
้
อันนี้ครับสำคัญมากเลยนะผมก็ลุ้นไว้อย่างนี้นี่ว่าดอกกุศลแกะ
<laughs> ได้ได้ ได้ได้
ผมก็พักแกมองเพลงอยู่ได้หนีว่าดอก
โอ้ อิหยัง
บ่มีอย่างครับ
ผมก็นึกว่ามันอิหยัง โอเค อันนี้คืออุปกรณ์ที่ต้องใช้
กล้องเลย
Ear Monitor
นี่นี่ครับหัวมันแพงเพราะหยัง
แพงนำหยัง
นี่ครับ นี่ ของมหาจักรครับ
อา อ๋อ
นี่คือเกอร์สามมิติ
มหาจักร
คือของแท้ครับ พวกไม้ชัวพวกหลายๆรุ่นต่างๆ ถ้าเป็นมหาจักรก็คือว่า อันดับต้นๆของเมืองไทยเลยครับ
อ๋อ
ของมหาจักร มีปัญหาเข้าศูนย์มหาจักรได้ทั่วประเทศเลยครับ อันนี้เอาไว้ก่อน
อั่น <coughs> ถ่ายคลิปไว้ให้เพิ่นเบิ่งซื่อซื่อเด้อพี่น้อง
อันนี้ตัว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 ทรงครับ นี่ก็มีครับมหาจักร
มหาจักร
นี่ครับ ของแท้ครับนี่ก็อย่างกกสทช
กสทช
ก็มหาจักรนี่ครับ
มหาจักร พี่น้องไปซื้ออยู่มหาชัยบ่ได้นะครับมีมีแต่อยู่มหาจักรครับผม
มาแต่ซื้อมหาจักรครับ ชัวร์ครับ
ครับ
ที เอส เอ็ม สามร้อย
ครับผม ชัวร์นะครับ การเป็นชัวร์นะครับ
เพื่อที่ไปใส่มื้อนี้ลองเลยครับ
เอ้า ยามเราไปเราก็ได้ถือนี่ไปนำติ
แม่นครับ
ยามเราไป อั่น ขึ้นเวทีอื่นจั่งซี้ มี
ก็อันนี้เป็นอิหยังเนี่ยนี่หูฟังหูฟังบ่นี่เป็นหูฟังมั้งครับอ๋ออะแดปเตอร์
อิหยังอะแดปเตอร์
อะแดปเตอร์แล้วเสียบไฟ
อ๋อ
หูฟังอาจจะอยู่ในนี่นี่นี่หูฟังหูฟัง
ก็สิบ่คือกันกับอันที่เคยซื้อมาน่ะบ่
อันนี้อิหยังครับนี่อ๋อแนวรองอันนี้
ลูกยางกันน้ำ
แนวรองยาง
อืม
แกะบ่ครับ
อาจารย์สัญญาเด้อพี่น้อง Ear Monitor ครับพี่น้องนะครับ เวลา เอ้า คือได้ส่องเบิ่ง อิหยังอะ
ตาสายตาบ่ดีสายตาสายตาสั่นสายตาสั่น
อิหยัง <laughs> ส่องจนเคย
นี่ครับหูฟังชัวร์ครับเอาอันนี้ลองใส่หมดเลยครับเดี๋ยว
แบบ แบบที่ใช้อยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวก็เปลี่ยนใหม่ทันนี้มาให้เปลี่ยน
แม่น อ๋อ ครับ โอเค อะ โอ้ มันตากแดดจนเปื่อยเบิดเลยหั้น
บอกอันนี้มาใส่เพิ่นใส่ห่อมากันกระแทกกันซื้อครับบ่ให้พังเขาใส่เขาใส่อันนี้อันนี้ใส่เพิ่นแถมมาให้ละ
โอ้นี่บ่ อ๋อโอเคครับๆ ครับ
เอาไปใส่
โอ๊ย
ว่าเห็นได้มันถึกสายตาสั่น
เป็นยากแต่รูดออกใช้อีกแล้วเนาะ เออ เก็บไว้อันนี้มันสิได้ใช้
เออแม่นครับ อันนี้ก็บ่มีหยังเอาครับเพิ่นแถมถ่าน
แถมถ่านครับ
แถมถ่านมาให้
อืมโอเค ระบบซื้อถ่านอีกแล้ว
บีบบีบข้างบีบข้างอันนี้ผมเซ็ตผมเซ็ตขึ้นให้
ครับ
นี่คือนี่ใส่หูฟัง
อ้าว บ่เอาถ่านคือสิเช็ดได้
อ่าใส่ถ่านให้ใส่
อ๋อ
ใส่ถ่านเพิ่นเนาะเพราะเพิ่นอุตส่าห์แถมมาเนาะ
ใช้ถ่านเพิ่นเออ เพิ่นแถมมาก็ใช้ของเพิ่น โอ้
ไปสายตาสั้น
ใครอยู่ อั่น มิกซ์เสียงบ่ได้ใช้ตามิกซ์ ซั้นน่ะตายนักร้อง
เปิดติดบ่ล่ะเปิดจั่งใด
ข้อยคือสิรู้
อ๋อเนี่ยหมุนนี่แก๊กแก๊กแก๊ก
โอ้ อ๋อ โอเคครับ
ก็สิหมุนปุ๊บก็สิเปิดพร้อมเพิ่ม volume พร้อม
อ๋อ volume volume ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวให้เพิ่นไปจูนสัญญาณให้พี่น้อง ให้เพิ่นไปจูนสัญญาณให้
เสาอะแดปเตอร์
Ear monitor ครับพี่น้อง
นี่ตัวนี้แหละครับเบิดแล้วล่ะอันนี้พวกยึดติด rack ยู เอส บี
โอเคครับ
ส่วนอ้ายก็ซื้อ rack น้อยมาก็ได้อันหนึ่ง
เล็กน้อยแนวใด
แม่น rack พอใส่เฉพาะใส่อันเนี้ย rack พลาสติกเป็น rack นี่ก็ได้ใครยกยก rack ปิดฝายกไปเลยนะบ่ต้องถอดคือ rack ไม้เก่าอ้ายกิ
สั่งให้แหน่
นะครับไปเบิ่งให้อันน้อยๆใส่ยกง่ายดีบ่ต้องกล่องสิเนาะถอดออกปุ๊บใส่ rack ไปเลย
อ๋อหมายถึงว่า อั่น กล่องใส่อันนี้น่ะบ่
แม่นครับเวลาไปวงไงก็ยกไปเลย
อ๋อ โอเค สิไปหาไสล่ะ คือสิรู้
เดี๋ยวผมหาเบิ่งให้
โอเคครับ
สั่งตัดให้มันพอดีไหมถ้าใหญ่หลายมันเกะกะ
อือ อิหยังนี่
เสาเสาเอาไว้ใส่นี่ครับนี่นี่เสียบไป
อ๋อ อันนี้เด้ซั้น
อันนี้เราต่อต่อใส่ปีกก็ได้ถ้าเสาถ้าเสามันมันอับนะเราก็ต่อสายอันเนี้ยเอามาไว้ทางข้างหน้าไอ้ปีกก็ได้
อ๋อ
ให้มันอยู่ข้างนอกนะ
ครับ ๆ
มันบ่อับสัญญาณแต่อยู่นี่ก็แฮงอยู่หรอกครับสัญญาณชัวร์มันแฮงอยู่แล้วครับผมสิไปประกอบใส่รถให้
โอเคครับ
ไปรออุปกรณ์อันนี้ได้ก็ใส่กล้องกันเด้อ
ครับ
เอาตัวนั้น
โอเคครับ เดี๋ยวผมเก็บ
ไปใส่
มาถึงเรียบร้อยนะครับ Ear monitor อิหยังนี่ โอเค
นะครับอย่าอย่าทิ้งกันนะเสียดายด้วยนะ
เบิด บ ฮะ
เนี่ยมันแพงน้ำนี่แหละครับเปิ้นฮอมาหลายสัตว์
มันแพงนำอันนี้บ่
แม่งครับเปิ้นฮอมาหลาย
อ๋อ เดี๋ยวพี่มงเราอย่าทิ้งนะครับ เราเก็บไว้นะครับ อันนี้มันแพงครับผม เก็บไว้ครับ โอ้ย เมื่อยเด้อ เอาพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้จั่งสิทดลองใช้ ear กันเบิ่งนะครับ ear ใหม่ถึงบ้านงานแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแต่งตัวก่อนครับ นะครับ พ้อคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ นะครับ ก็มื้อนี้ก็อยู่อำเภอแวงน้อยครับ นะครับ พอดีเอียมาฮอดใหม่นะครับ อาจารย์สัญญาเพิ่นเอามาให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นเอาไปต่อนะครับ มาพ้อกันคลิปต่อไปครับพี่น้องครับนะครับ วันนี้สามกะนะครับลุยงานครับ สวัสดีครับ